Curve nail คืออะไร ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะเรียนรู้ว่า curve nail คืออะไร เราจะต้องรู้จักคำศัพท์ตัวนี้ก่อนค่ะ C curve ค่ะ
C curve นะคะ หมายถึงความโค้งตามธรรมชาติของเล็บนะคะ จาก sidewall ด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งค่ะ
ซึ่งภาษาอังกฤษเราจะเรียกกันว่า natural curvature of the nail plate ค่ะ เมื่อมองจากตรงปลาย fingertip ของเรานะคะ ก็จะมีลักษณะความโค้งเหมือนรูปตัว C ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ จึงเป็นที่ไปที่มาของคำว่า C curve นะคะ ทั้งในเล็บธรรมชาติและในเล็บต่อค่ะ ทีนี้นะคะ curve nail ก็คือเล็บที่มีลักษณะความโค้งนะคะ หรือว่า C curve ตามธรรมชาตินะคะ มี slope ค่ะ ดิ่งลงมามากกว่าปกตินั่นเองค่ะ ซึ่งในภาษาไทยเราก็อาจจะมักได้ยินคำว่าเล็บงุ้ม เล็บเหี่ยวแบบนี้ก็ได้ค่ะ ในลักษณะของ curve นะคะ ถ้ามีลักษณะค่อนข้างที่จะดิ่งลงมามาก ก็อาจจะเรียกว่าเป็น hook nail นะคะ คือเล็บที่มีลักษณะคล้ายกับตะขอนั่นเองค่ะ